วันนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจมาฝากกันอีกแล้วครับ กับค่าย Road to Actuary สองพันยี่สิบสอง ค่ายแนะแนวที่จะพาน้องๆไปท่องเที่ยวในโลกของนักคณิตศาสตร์ประกันภัยหรือ Actuary ที่มีรูปแบบใหม่สุดพิเศษ ภายใต้ธีม Travel with Road to Actuary ที่มาพร้อมทั้งความรู้และกิจกรรมมากมายจากรุ่นพี่ในคณะวิทยาศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์ประกันภัยมหาวิทยาลัยมหิดลที่จัดมาให้เต็มขบวน นอกจากนี้ยังมีวิทยากรในสายอาชีพตัวจริง ที่จะมาเล่าประสบการณ์ให้แก่น้องๆโดยเฉพาะ ค่ายนี้จะจัดขึ้นแบบออนไลน์ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Road to Actuary สมัครกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า กรกฎาคม หกห้า และอย่าลืมมาเจอกันนะครับ